ความรู้ทฤษฎีการขับรถ สอบข้อเขียนภาคทฤษฎี เรื่อง การตรวจสภาพรถ EP 86 ตอนที่ 39 ขั้นตอนการให้บริการ หนึ่ง นำรถเข้าร่วมการตรวจสภาพรถ งานตรวจสภาพรถหรือขอประวัติรถจากสำนักงานขนส่ง สอง ใช้ใบรับรองการตรวจสภาพ สาม ชำระเงินค่าภาษีรถ สี่ รับเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีและหนังสือการจดทะเบียนรถคืน การตรวจสภาพรถ กรมการขนส่งมีหน้าที่รับผิดชอบและตรวจสภาพรถทั้งที่รถที่จดทะเบียนตามพระราชบัญญัติการขนส่ง พ.ศ. สองห้าสองสอง และตามพระราชบัญญัติรถยนต์ พ.ศ. สองห้าสองสอง รถที่จะนำมาใช้ในการขนส่งตามพระราชบัญญัติการขนส่งทางบก พ.ศ. สองห้าสองสอง หรือนำมาจดทะเบียนตามพระราชบัญญัติรถยนต์ พ.ศ. สองห้าสองสอง จะต้องมีสภาพมั่นคงแข็งแรง มีลักษณะขนาด และเครื่องอุปกรณ์ส่วนควบของรถถูกต้องตามที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวง ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของผู้ขับรถ ผู้โดยสารไปกับรถคันนั้น ผู้ขับขี่รถคันอื่น คนเดินถนนรวมถึงสภาพแวดล้อมต่างๆ หนึ่ง รถที่อยู่ในข่ายต้องตรวจสภาพรถก่อนเสียภาษีประจำปี หนึ่งจุดหนึ่ง รถตามกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบกทุกประเภทโดยไม่จำกัดอายุการใช้งาน หนึ่งจุดสอง รถตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ประเภทรถดังนี้ รถยนต์ส่วนบุคคลที่ไม่เกินเจ็ดคนที่มีอายุใช้งานครบเจ็ดปีขึ้นไป